สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2556 นะครับ ซึ่งก็เป็นการแถลงข่าวรายไตรมาสตามปกตินะครับ ในไตรมาส 3 ที่ผ่านมา ระบบธนาคารพาณิชย์ก็มีเสถียรภาพ สินเชื่อขยายตัวในอัตราที่ชะลอลง คุณภาพสินเชื่อก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผลการดำเนินงานดี ฐานะเงินกองทุนอยู่ในระดับสูงและเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์ซึ่งก็มียอดคงค้างอยู่ที่ประมาณ 10.4 ล้านล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 11.6 จากระยะเดียวกันของปีก่อน ชะลอตัวต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่ 4 ตามทิศทางของภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการลงทุนและการบริโภคภาคเอกชนที่ชะลอตัว โดยสินเชื่อธุรกิจซึ่งมีสัดส่วนประมาณ70%ของสินเชื่อรวม ก็ขยายตัวที่ร้อยละ 9.9 ชะลอตัวลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับ จากการชะลอตัวของสินเชื่อในภาคการพาณิชย์ และธุรกิจการเงิน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ ธุรกิจรถยนต์ ซึ่งก็ชะลอตัวลงมาก โดยเฉพาะ ในตัวสินเชื่อธุรกิจ leasing และเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ขณะที่สินเชื่อ SME ก็ยังขยายตัวได้ดีที่ร้อยละ 14.7 ซึ่งเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อน สำหรับสินเชื่ออุปโภคบริโภคซึ่งมีสัดส่วนประมาณร้อยละ 30 ของสินเชื่อรวม ก็ขยายตัวร้อยละ 15.7 ชะลอตัวลงในสินเชื่อทุกประเภทนะครับ โดยเฉพาะสินเชื่อรถยนต์ซึ่งการส่งมอบรถยนต์ ภายใต้โครงการรถคันแรกก็ใกล้จะหมดแล้ว ส่วนสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อบัตรเครดิต ก็ชะลอตัวลงจากการที่ผู้บริโภค มีความระมัดระวังในการใช้จ่าย ตามภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับธนาคารพาณิชย์เองก็มีความระมัดระวังในการอนุมัติสินเชื่อมากขึ้น ในด้านเงินฝากก็ขยายตัวที่ร้อยละ 9.3 นะครับ ต่ำกว่าการขยายตัวของสินเชื่อ จากผลของอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำและผู้ฝากเงินก็มีทางเลือกจากการลงทุนในตราสารประเภทอื่นๆที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ ก็ทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก BE และเงินกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นร้อยละ 90.1 สะท้อนถึงสภาพคล่องของระบบธนาคารพาณิชย์ที่ตึงตัวขึ้น ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้มีการแข่งขันระดมเงินฝากกันมากขึ้นต่อไปนะครับ สำหรับคุณภาพของสินเชื่อก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL และสินเชื่อจัดชั้นกล่าวถึงเป็นพิเศษที่ค้างชำระเกิน1เดือนหรือ SM ก็มียอดคงค้างเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นในสินเชื่ออุปโภคบริโภค ขณะที่สัดส่วน NPL และ SM ก็ไม่เปลี่ยนแปลง โดย NPL มียอดคงค้างอยู่ที่ประมาณ 270,000 ล้านบาท สัดส่วน Gross NPL และ Net NPL ต่อสินเชื่อรวมก็ยังทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.2 และร้อยละ 1 ตามลำดับนะครับ สำหรับ SM มียอดคงค้างอยู่ที่ประมาณ 270,000 ล้านบาทเช่นกัน และสัดส่วนต่อสินเชื่อรวมก็ทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.2 อย่างไรก็ตามธนาคารพาณิชย์ก็มีความระมัดระวังต่อความผันผวนของเศรษฐกิจในระยะต่อไป ก็จึงได้กันสำรองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในไตรมาสนี้ก็มีการกันสำรองเพิ่มอีกประมาณ 9,000 ล้านบาทนะครับ ในขณะที่ 9 เดือนแรกที่ผ่านมาก็กันเพิ่มไปแล้วประมาณ 40,000 ล้านบาท สัดส่วนเงินสำรองที่มีต่อเงินสำรองพึงกัน ก็จึงเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 167.4 ณ สิ้นไตรมาส ซึ่งก็เป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ และจะสามารถช่วยรองรับผลกระทบ จากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เป็นอย่างดี ในไตรมาสนี้ระบบธนาคารพาณิชย์ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 54,000 ล้านบาท ลดลงจากไตรมาสก่อนที่มีรายการพิเศษจากผลกำไร จากการขายบริษัทย่อยของธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งหากไม่รวมผลดังกล่าว ระบบธนาคารพาณิชย์ก็จะมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 6.1 พันล้านบาท หรือร้อยละ 12.6 จากความจำเป็นในการกันสำรองที่ลดลง หลังจากที่ได้มีการกันสำรอง เพิ่มขึ้นในไตรมาสก่อนหน้านี้จนเพียงพอแล้ว อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์เฉลี่ยหรือ ROA ก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 1.4 ทั้งนี้จากการที่ธนาคารพาณิชย์ได้มุ่งเน้นการขยายสินเชื่อในกลุ่มลูกค้า SME และ อุปโภคบริโภคมากขึ้นในระยะที่ผ่านมา ก็ส่งผลให้อัตราส่วนรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ ต่อสินทรัพย์เฉลี่ยหรือ NIM เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 2.58 ในด้านเงินกองทุน ระบบธนาคารพาณิชย์ก็มีเงินกองทุนอยู่ในระดับสูง และเพิ่มขึ้นจากผลกำไรที่มีอย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลให้อัตราส่วนเงินกองทุนทั้งสิ้น และอัตราส่วนเงินกองทุน ชั้นที่ 1 ต่อสินทรัพย์เสี่ยง เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 16.5 และร้อยละ 13.1 ตามลำดับนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับที่สูงเกือบ 2 เท่าของเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด นะครับ โดยสรุปในไตรมาสนี้ผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ ก็ยังคงเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับไตรมาสก่อนหน้านี้นะครับ แม้ว่าสินเชื่อจะขยายตัวชะลอลงบ้าง แต่คุณภาพของสินเชื่อก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ธนาคารพาณิชย์มีกำไรต่อเนื่อง ขณะที่เงินสำรองและเงินกองทุน ก็อยู่ในระดับสูง ซึ่งก็แสดงถึงฐานะที่มั่นคง นะครับและมีความพร้อมในการรองรับ ความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้